สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชม การวางระบบท่อของระบบดับเพลิงนะครับผม นี่ก็คือเป็นท่อเมนที่เราใส่หัวสปริงเกอร์นะครับผม ที่อยู่ด้านบนของโครงฝ้าที่เราได้จัดทำขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็คือ ตลอดแนวยาวนะครับก็จะเป็นสิบสองเมตรนะครับผม นี่ก็คือท่อเมนขนาดสามนิ้วนะครับผม แล้วก็ระยะหัวสปริงเกอร์นะครับก็จะห่างกันอยู่ที่ ระยะสามเมตรนะครับ สามเมตรต่อหนึ่งหัวนะครับผม อันนี้ก็คืออยู่ด้านบนฝ้านะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผม แล้วเราก็ ทำการเจาะ ทะลุฝ้านะครับลงไปแล้วก็ทำการต่อหัวสปริงเกอร์นะครับผมหย่อนลงไปด้านล่างนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดโครงฝ้าที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณสัก สองโครงนะครับสองโครงฝ้าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเราทำการเจาะรูแผ่นเมทัลชีตนะครับ เจาะลงไปแล้วก็ทำการต่อท่อขนาดหนึ่งนิ้วลงไปนะครับผมที่ใส่กับหัวสปริงเกอร์นะครับ ชุดที่เราทำการ ติดตั้งหัวเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือด้านบนของออฟฟิศนะครับ ในออฟฟิศแล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีด้วยนะครับผมออฟฟิศก็จะมีหัวดับเพลิงอยู่สี่หัวนะครับ ในห้องน้ำก็ห้องละสองหัวนะครับผม อันนี้ก็คือชุดข้อต่อที่เราต่อลงมาจากด้านบนนะครับที่หย่อนหัว ที่เราจะทำการติดหัวนะครับหย่อนมาใส่ตรงด้านล่างนะครับผม อันนี้นะครับตัวหัวสปริงเกอร์นะครับผม เราก็ทำการหมุนใส่ข้อต่อนะครับข้อต่อเกลียวในหนึ่งนิ้วนะครับ ใส่ตรง ข้อต่อนะครับแล้วก็ใส่กับตัวท่อนะครับท่อตัวสั้นแล้วก็หมุนหัวสปริงเกอร์เข้าไปนะครับ อันนี้นะครับที่หัวที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ระยะของโครงแผ่นฝ้าแผ่นเมทัลชีตมาถึงตรงปลายหัวนะครับผม อาจจะไม่เกินสามสิบเซนนะครับผม นะครับมาตรฐานเลยนะครับไม่เกินสามสิบเซน ก็คือเราสามารถหย่อนลงมาได้นะครับก็คือไม่เกินนะครับผมสามสิบเซนเราจะหย่อนอยู่ที่สิบห้าก็ได้หย่อนอยู่ที่ยี่สิบก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ ทำอยู่นี้นะครับก็คือหย่อนลงมา